สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่ Mhee Solarcell Channel ครับพี่น้องเกษตรกรครับในวันนี้นะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาสอนนะครับวิธีการต่อนะครับสายไฟเข้ากับตู้ control ของปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์นะครับตรงนี้เลยนะครับต่อไม่ยากนะครับต่อง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวในวันนี้หลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรก็จะสามารถนะครับต่อตู้ control เป็นด้วยตัวเองแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เอาละครับทุกๆคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปตอนใหม่ๆก่อนใครครับ
ครับพี่น้องเกษตรกรครับในคลิปนี้นะครับพี่หมีจะสอนนะครับวิธีการนะครับเอาสายไฟของปั๊มน้ำนะครับที่เราต่อเสร็จแล้วนะครับคลิปที่แล้วพี่หมีสอนไปแล้วนะครับวิธีการต่อสายไฟของปั๊มซับเมอร์สนะครับก็คือสายไฟปั๊มซับเมอร์สมันจะเป็นสายสีฟ้านะครับแล้วมันยังสั้นอยู่นะครับเวลาจะหย่อนปั๊มมันจะต้องหย่อนที 20 เมตร 30 เมตร 40 เมตร 50 เมตรนะสายไฟมันต้องยาวนะครับเราก็เลยต้องต่อเข้ากับสาย VCT นะครับก็เดี๋ยวไปย้อนดูนะครับคลิปนะครับวิธีการต่อสายนะครับปั๊มซับเมอร์สนะครับเข้ากับสาย VCT นะครับในคลิปนี้เราจะต่อเนื่องกันนะครับก็คือว่าหลังจากที่เราต่อสายไฟเสร็จแล้วสายไฟของพี่น้องเกษตรกรยาวแล้วนะครับเราจะเอาสายไฟยาวๆเนี่ยครับมาต่อเข้าตู้ control ของปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีวิธียังไงกันบ้างครับเรามาดูกันเลยนะครับในขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็ขันน็อตนะครับเปิดนะครับตัวตู้ control ออกมานะครับ นะครับ เมื่อเปิดออกมาแล้วนะครับก็ ข้างในนี้ก็จะเป็นแผงวงจรนะครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะสอนทีละ step by step ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่ก็คือหน้าตาของกล่อง control นะครับก็ไม่ยากเลยนะครับสายไฟนะครับที่พี่น้องเกษตรกรต่อมากับ VCT เนี่ยนะครับมันจะมี mark ไว้ให้นะครับมันก็จะมีอยู่ด้วยกัน3เส้นนะครับ3เส้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่หมีจะดึงให้ดูนะครับเห็นไหมครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สายเส้นสีน้ำตาลดูไปพร้อมกันกับพี่หมีนะครับเรา mark ไว้ว่าเป็นตัว U นะครับจดไว้ก่อนนะครับสายเส้นสีน้ำตาลเป็นตัว U นะครับสายเส้นสีดำนะครับ เป็นตัว W นะครับแล้วก็สายเส้นสีฟ้านะครับหรือว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ นะครับมันก็จะเป็นตัว V นะครับอันนี้ก็คือสายเส้นสีฟ้านะครับ ก็จะมีสายแค่ U W แล้วก็ V นะครับเรามาดูที่กล่องเลย นะครับดูตามพี่หมีนะครับดูนะครับเห็นไหมครับพี่น้องเกษตรกรเห็นอะไรไหม ตัวนี้ตัวอะไรครับตัวนี้ตัวอะไรครับ W นะครับเราก็จะเอา สายเส้นสีดำนะครับซึ่งเป็น W เนี่ยแหละครับเอาใส่ณตำแหน่งของตัว W ตัวนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นตัว V นะครับ เราก็จะเอาสายเส้นสีฟ้าเนี่ยครับตัว V นะครับเอาเข้าไปใส่ตรงตำแหน่ง ตัว V นะครับแล้วก็สายตำแหน่งสุดท้ายครับก็คือตัว ตัว U นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับตัว U นะครับเราก็จะเอาสายเส้นสีน้ำตาลซึ่งเรา mark ตัว U ไว้เอามาใส่แค่นี้เองครับสาย VCT ที่เอามาใส่ก็มาใส่3ตำแหน่งตรงนี้นะครับส่วนด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับมันเขียนไว้ว่า P บวกก็คือสายโซลาร์เซลล์ขั้วบวกนั่นเองแล้วก็ P ลบก็เป็นสายโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับในขั้นตอนแรกเลยเราจะใส่สาย W V แล้วก็ U ให้ดูก่อนเอาละครับไปดูกันเลยครับว่าใส่ยังไงครับ เอาละครับหลังจากที่นะครับพี่ Mhee Solarcell นะครับเอาสาย VCT ที่เรา mark กันไว้นะครับ UV W ใส่เข้าไปแล้วนะครับเห็นไหมครับแล้วเราก็ขันน็อตให้แน่นแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรครับง่ายๆครับ นะครับเนี่ยครับขันน็อตให้แน่นนะครับ นะครับแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วตอนนี้เราต่อตู้ control เสร็จแล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับเหลืออีก2อันก็คือตัวตำแหน่งของสายโซลาร์เซลล์ขั้วบวกแล้วก็สายโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับแค่นั้นเองเอาละครับเดี๋ยวพี่หมีจะใส่ให้ดูนะครับนี่หลังจากที่เราใส่สาย VCT แล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรดูตรงนี้หน่อยนะครับมันก็จะมี นะครับตัวกันน้ำนะครับของเคเบิลแกนนะครับพี่หมีก็จะขันให้แน่น นะครับแน่นแล้วครับเสร็จแล้วครับตอนนี้ครับเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ครับต่อมาครับมันก็จะเป็นการเอาสายนะครับไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยครับสาย PV เนี่ยเอาใส่เข้าไปที่ตู้ control นะครับอันนี้นะครับมันจะมีสายให้มาแล้วนะครับแถมมาให้นะครับสายยาว 5 เมตรนะครับเป็น PV แล้วก็แถมเบเกอร์มาตัวหนึ่งอันนี้คือการต่อปั้มบาดาลโซลาร์เซลล์หรือปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์แบบประหยัดนะครับเพราะว่าเราใช้อุปกรณ์เพียงแค่สายไฟโซลาร์เซลล์แล้วก็เบเกอร์นะครับเอานะครับคราวนี้นะครับอันนี้ก็คือตัวที่จะไปเสียบเข้าแผงนะครับก็คือปลั๊ก MC4 นะครับอันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวไปเสียบเข้าแผงนะครับทีนี้เราจะเอา นะครับปลายสายของตัวโซลาร์เซลล์ขั้วบวกขั้วลบเสียบเข้าไปในตู้ไปครับเราไปดูกันเลยนะครับ พี่น้องเกษตรกรสังเกตตรงนี้ครับเห็นไหมครับก่อนจะเอาใส่เข้าไปนะครับเราก็หมุนออกมานะครับ เอาสวมเข้าไปที่สายก่อนนะครับ สวมเข้าไปแบบนี้ นะครับเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ค่อยเอาสอดเข้าไป นะครับเดี๋ยวพี่หมีจะสอดให้ดูนะครับ เอาใส่เข้าไปทีละอัน ครับเข้าไปแล้วนะครับ นะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ดูนะครับอันนี้ก็คือสีแดงคือขั้วบวกนะครับก็เดี๋ยวเอาใส่ที่ตำแหน่งของ ตู้ control ที่เขียนว่า P บวกเห็นไหมครับเห็นไหมครับนะครับสายโซลาร์เซลล์นะครับที่เป็นขั้วลบก็เอาไปใส่ที่ตู้ control ตำแหน่ง อะไรครับ P ลบง่ายๆเลยเอาไปดูครับเดี๋ยวพี่หมีจะใส่ให้ดู เอาละครับทีนี้เราก็เอาสายนะครับ PV หรือว่าสายโซลาร์เซลล์ขั้วบวกใส่ตำแหน่งขั้วบวกนะครับที่พี่หมีชี้ให้ดูนะครับแล้วก็ขั้วลบใส่ที่ตำแหน่งขั้วลบนะครับแล้วก็ทำการขันน็อตให้แน่น ขันน็อตให้แน่นนะครับเช็คอีกทีนึงของ VCT แน่นด้วยไหมนะครับเอาให้แน่นเลย นะครับเมื่อแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ขันตรงนี้ครับ cable gang นะครับ ให้แน่นนะครับมันจะได้กันน้ำได้ด้วยนะครับ นะครับนี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องเกษตรกรทุกคนสามารถทำได้ด้วยตัวเองแน่นอนนะครับคราวนี้เราก็ปิดฝา ครับแล้วก็ขันน็อตตัวกล่อง control ให้แน่นนะครับมันจะได้กันน้ำได้ด้วยนะครับเวลาจะใช้ยังไงนะครับก็เอาสายโซลาร์เซลล์นี้ก่อน ตัวนี้นะครับสายโซลาร์เซลล์นะครับรับ MC4 นะครับก็เดี๋ยวไปเสียบตรงเข้าแผงเลยง่ายๆเลยนะครับ นะครับแล้วก็เวลาจะใช้นะครับก็เปิด เบรกเกอร์เนี่ยครับพี่หมีเปิดเบรกเกอร์นะครับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะวิ่งเข้าที่ตู้ control นะครับแล้วก็กดเปิด on off ตรงนี้ได้เลยนะครับปั๊มก็จะทำงานเรียบร้อยนี่ก็คือนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการต่อนะครับตู้ control ของปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับพี่น้องเกษตรกรสามารถทำกันเองได้ที่ไร่ที่สวนนะครับเป็นแบบราคาประหยัดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันมีอุปกรณ์น้อยก็คือมีแค่ตัวเบรกเกอร์แล้วก็กล่อง control นะครับแล้วก็แค่นี้เองนะครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับที่ LINE ID @AECBand นะครับหรือโทรศัพท์นะครับหาน้องๆทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0844441494 ครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่ Mhee Solarcell และทีมงานนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ